คำเตือน คลิปนี้อาจมีการใช้เสียงดัง ถามว่าทำไม ก็ดูเองสิจ๊ะ
เฮ้ยไอ้ไม่ก่อน
เฮ้ยพี่มิ
มีดอทเหรอ
กมีดอดมีดอดพี่มิ
ไอ้บิ๊กแม่ง ไอ้บิ๊กแม่งทิ้งน้องไอ้
ก
โอ้โหแม่งพี่ขยันบาดจังเลยอ่ะ
อย่าไปเยอะอยู่หน้านักตอนสิ
โอเค หูด้านอ๋อเลือกไว้นี่หว่า
ใช่
ใครใครมันบอกให้มันเล่นวะเนี่ย
โอ้ถามตัวเองเถอะพี่
กูได้ยินเสียงมาจาก
ห้องน้ำไม่มี อ้าว
สาม
โอเคไม่ใช่นั่นแหละโอเคก็เรื่องสามเหรอ
ห้องน้ำนี่
เดี๋ยวพี่ตั้งจากข้างนอกออกส่องเข้าไปนะเตย
ได้เลย
เออฝักเฮ้ยอย่าประตูปิดเองเตยต่อหน้ากูเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูอะ
ไม่ได้ปิดพี่
ปิดปิดไฟห้องน้ำให้หน่อยเตยปิดไฟห้องน้ำให้หน่อย เฮ้ยไอ้ไม่ก่อน
เฮ้ยพี่มิ
มีดอทเหรอ
กมีดอดมีดอดพี่มิ
ไอ้บิ๊กแม่ง ไอ้บิ๊กแม่งทิ้งน้องไอ้
ก
ทิ้งน้องไอ้สัส
พี่แล้วบอกจะไม่ทิ้งกันนะ
ทิ้งน้องจัดจัด
ไอ้เหี้ยไฟกระพริบขอโทษเตยพี่
แล้วเกลือลูกก็ไม่ได้โรย
พี่คงสติไม่อยู่เตย
หายไปเลยจ้ะ
ไม่ไปโรยเกลือก่อนพี่แล้วก็ไปหา writing ด้วยเอ้ยไม่ใช่ไปหานั่นด้วย
พี่คุมสติไม่อยู่เตยพี่ขอโทษ
ดอด หายทิ้งอ่ะ
ไม่ได้ทิ้งเตย มันเป็นอัตโนมัติอ่ะระบบป้องกันตัว
น่ากลัวเหมือนกันนะ ไอเตยนำหน้าไอ้ มี
ถูกแล้วไง
มันวิ่งพุ่งใส่หนู
มันปิดประตูไม่ให้เราเห็นเตย
เฮ้ยมีมี ghost orb มี ghost orb นั่นนั่นนั่นโอ้โห
อืม
วิ่งผ่าน ghost orb มี ghost orb พี่
อ่าฮะมีสองอย่างไง DOTS กับ ghost orb Please don't talk to me
ดันเหรอ Are you friendly?
Don't talk to me เราต้อง come close เข้าใกล้กว่านี้
อุ้ย อีเย้
พี่เบ้อย่าทิ้งกัน
ไม่พุ่งมาทางนี้อ่ะ Ghost you want to play let's play
น่ากลัว
Kill my friend
แล้วเฟนมีแค่มึงกับเตย ไม่มีอะไรหา
Hello
อย่านะ
Hi
ฮัลโหล
ห้ามทิ้งกันไปเด็ดขาด
Talk to me ไปอย่าแบบ
เฮ้ยไหนวะ
แม่งวิ่งผ่านนะ You wanna play
<laughs>
Let's play
ขำอะ ขำไม่ไหวอะเหมือนมึงมากวนตีนเขาอะจริงๆ
เฮ้
มึงข้างในกูคือไม่ไหว้แล้ว
เราต้องเข้าไปใกล้กว่านี บอกแล้วเราสองคนไม่ไหว
<laughs>
เตยต้องเข้าไปหาใกล้ๆ
ตอบ ตอบไปละตอบไปละ
วันนี้ตามมา
โอเค เราจะไปดูไอ้นั่นนะ writing โอเค ดู writing เตยเขียนไหม
ไม่เสียงอะไรอะ
หนังสือ
ไม่เขียนโอเค
ฮ Hello ghost
แหม <laughs> ไอเตยบอกว่าพี่ถามหนูยัง
โอ้โหแม่งพี่ขยันบาดจังเลยอะ
อย่าไปเยอะอยู่หน้าตะกอนสิ
โอเค เตยเตยเราเข้าไปอีกอ้าว
ไหนวะไอ้สัตว์
พี่หนูจะเข้าไปสิงหน้าห้องน้ำ
ไม่
You wanna
อยู่
ขยันวิ่ง
play
แล้ว
ผ่านจังเลยอ่ะ
ขยันจริง
เดี๋ยวว่ามันจะอยู่ด้านในประตู ตัวแอ้วสวนทางกูไปเลย
อุ้ยเอ้ยตกใจ
แม่งพุ่งเข้าหาเตยอ่ะเหมือนสิ่งเตยไปแล้วอ่ะมึงเป็นใครบอกจะร่างน้องกูผม
อย่างเงี้ย
ยังอยู่พี่เราต้องไปพลิกประตู
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยข้างนอกล็อกและปิดไฟดิ
ปิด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  ไม่ต้องกด
ตายก็คือตาย
พี่นะ หนึ่ง
เออ
สอง
หนึ่งสองสามแล้วอีกไป
ไม่เสียงดังเลย
เตยต้องไปหาใกล้ๆเตยต้องไปหาใกล้ๆ
ต้องเข้าไปใกล้
อันติรอบ
จะมา
You wanna play แบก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 
อันติ อุ้ยไอ้เหี้ยเดินผ่านไปเลยจ้าสงสัยอยากจะเรส
ยังไม่จบประโยคเลย
เลยจะเลสเพย์
โอเคกูยอมแพ้แล้วกูไม่ไหวแล้วกูกลัว
เราปลดล็อก
You wanna play let's play
เราไม่ไหว พี่เรายอมรับว่าเราเป็นคนกากสิพี่
กูไม่มีทางปลดล็อกแน่ๆไอ้เกมนี้ กดแล้วนะ
You wanna play let's play
โอ้
เราเราไม่สมควรมาเล่นกันสองคนตั้งแต่แรกแล้ว
ขนลุกขนพอง
เฮ้ย
ใครอะ
ชายเย
หายเคไม่ได้ใกล้เคียงเลย
ไม่เย่วะ <laughs>
เออ
เนี่ยพี่บอกว่าแบบเราต้องไปให้สุด
แสดงว่า เออ